สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พี่จะมารีวิวโต๊ะ gaming นะครับผมจากทาง nubwo นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น เอ็น ดี หกศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับตัวนี้นี่มาใหม่เลยนะครับเป็นโต๊ะไซส์เล็กน่ารักน่ารักนะผมเหมาะคนที่แบบว่ามีจอว่าไม่เยอะมากนะฮะแต่ก่อนที่ไปดูเนี่ยฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม nubwo X Official นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากตัว Dimension ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับตัว เอ็น ดี หกศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับ Dimension ของตัวนี้เนี่ยผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกสิบคูณเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนั่นเองนะครับก็ตามนี้เลยนะฮะไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะไซส์เล็กๆอย่างที่บอกไปเลยนะครับตัวสีเนี่ยจะมีด้วยกันสี่สีด้วยกันนะครับผมก็จะมีสีขาวสีแดงสีดำแล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้นะครับซึ่งตัวหน้าท็อปของเขาเนี่ยตัวสีขาวสีแดงสีดำเนี่ยจะเป็นหน้าท็อปสีดำทั้งหมดเลยนะครับเปลี่ยนที่ตัวขาเท่านั้นเองนะครับแต่สีชมพูเนี่ย จะเปลี่ยนไปนะครับผมตัวหน้าท็อปเนี่ยจะเป็นสีชมพูรวมถึงขาเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูด้วยเช่นเดียวกันนะครับและตัวหน้าท็อปตรงนี้นะครับเขาก็จะมีลายของเขาด้วยนะครับก็คือตัวลายของเขาเนี่ยจะเป็นลายคล้ายๆแบบคาร์บอน Kevlar นะครับถ้าตัวสีชมพูเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยซึ่งตัวสีขาวแดงดำเนี่ยก็จะเป็นสีดำแล้วก็เป็นลายเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับในส่วนของตัวขานะครับผมก็จะเป็นตัวขาเหล็กนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับรวมถึงตัวด้านล่างของเขานะครับจะมีตัวที่หมุนเนี่ยให้ปรับกับตามตัวพื้นของเราด้วยนะครับผมเผื่อมีการลาดเอียงอะไรประมาณนี้นะครับให้มันสมดุลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะรวมถึงตัวหน้าท็อปตรงนี้นะครับผมก็จะมีตัวที่ลอดสายไฟด้วยนะผมสำหรับคนที่แบบว่าอยากจัดโต๊ะคอมเท่ๆแบบว่าสายไฟน้อยๆนะผมตัวนี้เนี่ยถือว่าจำเป็นมากๆเลยนะครับซึ่งมีด้วยกันสองจุดด้วยกันนะครับนี่โต๊ะตัวเล็กนะแต่ว่ามีให้ถึงสองจุดนี้ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับตัวไฮไลท์ของเขาเลยก็คือตัวไฟตรงนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับโหมดไฟได้ถึงสี่โหมดด้วยกันนะครับซึ่งการปรับโหมดไฟจะปรับโดยการใช้รีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับก็เราอยากได้สีอะไรเนี่ยเราปรับตรงนี้ได้เลยนะครับกด on off เพิ่มไฟลดไฟได้หมดเลยนะเพียงรีโมทตัวเดียวและนี่คืออะไรอันนี้คือตัว manual ที่เขาให้มาภายในกล่องนะครับซึ่งการประกอบเนี่ยสามารถดู manual ตัวนี้ควบคู่ไปได้เลยนะครับผมนี่แบบนี้นะอ่ามีมาให้ในกล่องเลยนะครับผมอ่าสำหรับตัวหน้าท็อปตัวนี้นะผมก็จะสามารถรองรับจอคอมขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยได้ถึง สอง จอด้วยกันนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะฮะก็มีให้สองฝั่งแบบนี้เนาะหรือว่าจะตั้งจอคอมจอเดียวก็ได้หรือจะตั้งเคสควบคู่ไปด้วยนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้มาดูตัว accessory เสริมกันบ้างนะครับก็คือตัวที่คล้องหูฟังแล้วก็ที่วางแก้วน้ำนั่นเองนะครับเขาจะแอบซ่อนไว้ตรงนี้นะผมอันนี้ก็เราสามารถเลือกข้างได้นะผมว่าเราอยากให้ ที่วางแก้วเนี่ยอยู่ฝั่งไหนนะครับที่ท้องหูฟังอยู่ฝั่งนี้ก็สลับกันได้หมดเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวลองโชว์ไฟกันหน่อยละกันนะครับผมจากตัว control เป็นรีโมทตัวนี้นะครับผมตัวนี้ตัวโหมดไฟนะครับเขาจะมีตัวโหมดมาให้ตรงนี้นะครับผมเราสามารถปรับได้เลยนะตัวแผง control ที่รับสัญญาณนะครับก็จะอยู่ประมาณด้านซ้ายของตัวโต๊ะนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองเล่นกันดูปุ๊บอ่านี่โหมดแรกนะครับผม โหมดต่อไปเขาเขียนว่า strobe นะครับปุ๊บอ่า ก็จะประมาณนี้คล้ายๆ breathing นิดนึงนะครับผมอันนี้มัน fade ปุ๊บอ่า ประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะสลับสีไปเรื่อยๆนะฮะโหมดสุดท้ายโหมด smooth ปุ๊บอ่า ก็จะเป็นการเล่นไฟแบบนี้ไปเลยนะฮะก็แล้วแต่ความชอบนะว่าอยากได้โหมดไหนอะไรยังไงเอาลองปิดดูลองปิดดูปุ๊บนี่ ก็จะปิดไปเลยอันนี้เผื่อคนแบบว่าไม่อยากโชว์เพื่อนและอยากปิดปิดไปเลยนะฮะเปิดก็เปิดไปเลยปุ๊บอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับเอาโหมดเอาโหมดนิดนึงกดเป็นไว้ปุ๊บอ่าก็จะเป็นโหมดนิ่งๆอย่างนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยตัวลายของขาโต๊ะนะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะมีสติกเกอร์มาให้นะครับอันนี้เราก็ต้องมาติดเองนะครับผมยกเว้นตัวสีแดงนะครับผมเขาจะติดมาให้เลยนะครับทีนี้มาพูดถึงการรับน้ำหนักกันบ้างนะครับผมตัวนี้เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมกันเลยนะครับผมก็แน่นอนสามารถวางจอวางเคสก็ลองวางกันดูแล้วกันนะครับผมเฉลี่ยกันดูว่าไม่ให้เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมนะสำหรับการเชื่อมต่อของไฟนะครับผมก็จะมีสาย ยู เอส บี มาให้นั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครที่ว่าไม่อยากเอาไปเสียบกับเคสคอมก็สามารถหาตัวอะแดปเตอร์ปลั๊กไฟมาเสียบได้เช่นเดียวกันนะครับผมสรุปแล้วนะครับผมสำหรับโต๊ะ เอ็น ดี หกศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับผมก็เหมาะกับคนที่อยากตั้งจอว่าจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว สอง จออะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับแต่สำหรับใครที่อยากได้จอที่มันใหญ่กว่านี้นะครับผมต้องเลือกเป็นตัวอื่นไปนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถหาสั่งซื้อได้แล้วนะครับผมตามร้านสินค้าที่ชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับผมหรือว่าลิงก์ช่องทางทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ให้เราด้วยนะครับผม nubwo S Official นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ